สวัสดีค่ะชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานบริการส่งเวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลนะคะ ประจำโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท General Hospital Product จำกัดมหาชนค่ะ เป็นบริษัทมหาชนที่มีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน องค์การเภสัชกรรมนะคะ แล้วก็บริษัทในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการค่ะ เป็นผู้ผลิตน้ำยาปราศจากเชื้อและน้ำยาล้างไตนะคะ เปิดรับสมัครพนักงาน ตำแหน่งพนักงานบริการส่งเวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลค่ะ ประจำที่โรงพยาบาลราชวิถีจำนวน ห้า อัตรานะคะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศชาย อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับม หก ปวช ขึ้นไปนะคะ ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วค่ะ ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน ตรงต่อเวลานะคะ หากมีประสบการณ์ในการบริการจะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ ลักษณะงานนะคะ บริการจัดส่งยาและก็น้ำเกลือในพื้นที่โรงพยาบาลค่ะ ทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงบ่ายสองครึ่งค่ะ แล้วก็มีเวลา แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งนะคะ สวัสดิการค่ะ ประกันสังคม ค่าครองชีพ ค่าอาหารค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์สี่เก้าศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง คุณกาญจนาค่ะ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์เก้าแปด สามหนึ่งสาม หนึ่งแปดสามหก ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ